ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปแก้ไขปัญหากรณีที่บล็อกชงสีน้ำตาล ไม่สามารถเข้าด้านในประตูได้นะครับ ก็ให้คุณลูกค้าสังเกตนะครับ ตัวเฟืองนะครับ มันจะไม่ ตรงกับตำแหน่งตัวบล็อกชงนี้นะครับ ก็ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ มันจะเป็นตัวบล็อกชงลักษณะประมาณนี้นะครับ เราจะเห็นว่าตัวเฟืองด้านในมันไม่ตรงอยู่นะครับ ตัวนี้มันก็เลยจะใส่ ไม่ได้นะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ให้คุณลูกค้าหาเป็น พวกไม้ก้านลักษณะแบบนี้นะครับ มาไว้ก่อน แล้วก็ให้คุณลูกค้าใส่เป็นตัวกล่องเก็บกากเข้าไปข้างใน แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เอาพวกก้านไม้อะครับมา แหย่ ปิดบริเวณเซ็นเซอร์ประตูไว้นะครับ ให้กดลงไปให้มันมีเสียงดังติ๊กนะครับ โอเค ให้กดค้างไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้คุณลูกค้าแพนไปที่หน้าจอนะครับ เราจะเห็นปุ่มสีแดงบริเวณนี้นะครับ ให้คุณลูกค้ากดค้างตรงนี้ได้เลยครับ โอเค หลังจากกดค้างนะครับ ตัวเฟืองด้านในเขาก็จะหมุนนะครับ โอเค ตอนนี้คือตัวเฟืองนะครับ กลับเข้าตรงล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเทียบกับตัวนี้นะครับ ก็คุณลูกค้าก็เอาตัวกล่องเก็บกากออกก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ตัวบล็อกชงสีน้ำตาลเข้าไปได้เลยครับ โอเค จนให้มันมีเสียงดังกึกนะครับ แล้วก็ใส่ตัวกล่องเก็บกากกาแฟกลับเข้าไปได้เลยครับ โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการ ปรับเฟืองบดเมล็ดกาแฟนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีปรับเฟืองของตัว ก้านบล็อกชงนะครับ ก็ถ้าหากคุณลูกค้าติดขัดปัญหาในส่วนไหนก็รบกวนแจ้งหรือทักไลน์แอดเข้ามาได้เลยนะครับ